สวัสดีครับพบกับสุดเดช Channel ฮะในสตูดิโอสุดเดชนะฮะวันนี้ก็เรามีแขกรับเชิญนะฮะ ก็นั่งอยู่ใน home studio กับเรานะฮะวันนี้ก็คือคุณสุดเดชเสลดแพะฮะ
สวัสดีครับ
ก็ยินดีมากครับที่ได้เป็นแขกรับเชิญใน
สวัสดีครับ
home studio สุดเดชนะฮะวันนี้ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็โอเคครับวันนี้เราก็มีคำถามเกี่ยวกับพวกเรื่องเกี่ยวกับดนตรีด้วยแล้วก็มีเรื่องทั่วไปด้วยนะฮะสำหรับ แขกรับเชิญของเรานะฮะวันนี้ก็หลายๆท่านก็อาจจะ ให้ความสนใจอยู่นะฮะ โอเคครับผมยินดีมากเลยครับฮะสำหรับ การจะตอบคำถามฮะเพื่อน้องๆด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกีตาร์หรือว่าอื่นๆนะฮะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับผม โอเคครับมาคำถามแรกกันเลยฮะสำหรับคุณสุเดชนะฮะเข้ามาในวงการได้ยังไงขอบคุณสำหรับคำถามฮะไม่ใช่ฮะ
นะฮะ
<laughs> จริงก็มาเท้าความกันนิดนึงฮะในช่วงนะฮะในวัยเด็กของผมนะฮะก็ ผมก็จะชอบเล่นดนตรีอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเป่าใบไม้หรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะฮะตีก้นควายหรือประมาณนั้น <laughs> จริงๆแล้วผมอยู่กับพวก การทำเสียงเครื่องดนตรีมาตลอดเวลานะฮะตั้งแต่ในสมัยเด็กเลยนะฮะไม่ว่าจะไปเล่นแบบเล่นโคลนเล่นอะไรแล้วก็จะเหยียบน้ำให้เป็นจังหวะของเพลงเลยฮะ โอ้โหสุดยอดจริงฮะไม่คิดว่าจะมีใครทำอะไรแบบนี้นะฮะตั้งแต่สมัยเด็กๆนี้ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆเลยครับ <laughs> ครับผมมาใช่ครับปกติแล้ว ที่บ้านเนี่ยผมก็จะมีแบบเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรฮะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็ทำนานะครับผมก็มีโอกาสได้ไปแบบแสดงดนตรีให้กับพวกวัวพวกควายฟังอยู่ตลอดเวลานะฮะอันนี้ก็เรียกว่า มีความสุขกันทั่วไปหมดเลยนะ ฮะโอเคครับแล้วหลังจากนั้นนะฮะ มีเส้นทางสายดนตรียังไงบ้างนะครับลองเล่าให้
ท่านผู้ชมฟัง
ครับก็หลังจากในวัยเด็กที่ผ่านมาแล้วผมก็
นะฮะ
เติบโตขึ้นมานะฮะแล้วก็เรียนหนังสือแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะไปเล่นในวงดุริยางค์ต่างๆนะฮะอันนี้ผมก็ทำหน้าที่เป็นเด็กส่งน้ำนะฮะก็คือเขาก็
โอเค
เรียกใช้อยู่ตลอดเวลานะฮะทำให้ผมแบบซึมซับดนตรีนะฮะคือ
เยี่ยมมากครับ
ไม่ได้เล่นนะฮะตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่า
สุดยอด
เดินตามเขาไปเรื่อยๆนะฮะไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ใครทำของหล่นบ้างอะไรผมก็จะช่วยเก็บอยู่ตลอดเวลานะฮะตอนนี้ก็เลยทำให้ผม
ครับผม
มีความแบบ
เยี่ยม
ซึมซับเกี่ยวกับเครื่องดนตรีต่างๆมากมายนะฮะทำให้ผมรู้สึกว่าอยากเป็นนักดนตรีในช่วงตอนนั้นเลยนะฮะทำให้เป็น
ครับ สุดยอดจริงครับ
ปัจจุบันนี้ก็ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่นะฮะผมโอเคครับก็ได้ทราบประวัติของคุณสุเดชไปบ้างๆแล้วนะฮะก็บ้างๆตอนนี้เราก็มาคุยกันเรื่องอัลบั้ม สุดเขตควายน้อยดีกว่าฮะว่าอัลบั้มที่ ทำขึ้นมานะมีจุดประสงค์อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ต้องการ ยอดวิวประมาณเท่าไหร่ดีฮะเป้าหมายของเขานะฮะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับก็ในอัลบั้มชุดนี้นะฮะก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะฮะก็อยากให้ทุกคนสนุกด้วยกันนะฮะสำหรับ
คุณสุเดชครับ โอเคฮะ
อัลบั้มนี้นะฮะผมว่าเพลงก็น่าจะโดนใจของทุกคนเลยนะฮะคิดว่า
ครับ
มันเป็นเพลงที่สนุกสนุกนะฮะแล้วก็หลายๆคนผมว่าน่าจะชอบแนวนี้นะครับผมฮะ
โอเคครับโอเค
สำหรับยอดวิวก็ไม่ได้เน้นนะฮะอยากให้แบบ มีความสนุกอย่างเดียวเลยฮะไม่ได้สนใจเรื่องอย่างอื่นเลยฮะเรื่องจะดังไม่ดังนี่ผมไม่เคยคิดไปถึงขั้นนั้นเลยครับผม ก็ถือว่าเป็นศิลปินที่สุดยอดมากนะฮะ ในการที่ต้องการให้มีความสนุกอย่างเดียวนะฮะวันนี้ก็ไหนๆก็คุณสุเดชเข้ามาแล้วไหนก็ ลองเล่นให้ฟังสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะฮะสำหรับอัลบั้มชุดนี้นะฮะก็ลองดูนะฮะสักเพลงหนึ่งนะฮะ เชิญเลยครับ โอเคครับยินดีมากเลยฮะ เอามาเพลงนี้ดีกว่าฮะเพลงนี้ชื่อว่าเพลง เจ้าควายน้อยนะฮะมาเดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอ้ ควาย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  ควาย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  เฮ้ยควายน้อยเอ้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 ย เจ้าควายน้อยควายน้อย กินข้าวกับอะไร หรือว่าชอบกินยา โอเคครับที่หวังว่าจะ ได้รับความสนุกสนานกับเพลงนี้นะครับผม โอเคครับผมว่าเนื้อหาของเพลงนี้โดนใจแน่นอนนะครับสำหรับหลายท่านที่ยังแบบหาเพลงแนวแบบโอ้โหสนุกสนุกแบบนี้ <laughs> คิดว่าคงจะสนุกสนานแล้วก็เต้นตามไปกับผมแบบเมื่อกี้นะฮะผมว่านี่เพลงนี้มันน่าจะดังกระฉูดแน่นอนนะครับผมไม่น่า แบบนี้ รับรองยอดวิวกระฉูดครับผม <laughs> เยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะหมดเวลาของ รายการเรานะฮะสำหรับ ช่วงที่เป็น GearTalk นั่นเองนะฮะหวังว่าเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมีศิลปินท่านใด เข้ามา คุยกันที่โฮมสตูดิโอของสุเดชอีกนะฮะเดี๋ยววันไหนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ติดตามนะฮะก็เดี๋ยวเรามา เจอกันอีกทีนะฮะในสตูดิโอรอบหน้านะฮะหวังว่าเราจะเจอศิลปินที่มีให้ความสนุกสนานกันแบบนี้อีกนะฮะวันนี้ก็ ยังไงก็ฝากผลงานของคุณสุเดชไว้ด้วยนะฮะอัลบั้มอะไรนี้ผมจำไม่ได้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะฮะอันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับก็ขอบคุณรายการด้วยนะฮะที่เชิญมานะฮะวันนี้ก็หวังว่าคงจะได้รับความสนุกสนานกันเต็มที่เลยนะฮะสำหรับเพลงของผมนะฮะก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับสุเดช Channel นะฮะก็ยังมีเพลงอีกมากมายให้ได้รับฟังกันเพลงสนุกสนานนะฮะก็ ลาไปด้วยเช่นกันครับขอบคุณครับ